สวัสดีค่ะ เมแกน มาร์เคิลออกแถลงการณ์อย่างกล้าหาญขณะที่เธอปรากฏตัวโดยไม่คาดคิดใน LA เมแกน มาร์เคิลไม่กลัวที่จะส่งเสริมความยุติธรรมทางสังคม และในระหว่างการพูดคุยในลอสแองเจลิสกับพนักงานที่ Spotify เธอส่งข้อความสำคัญอย่างกล้าหาญ ดัชเชสแห่งซัสเซกได้รับเชิญให้กล่าวสุนทรพจน์ที่ Women at Spotify ซึ่งเป็นกลุ่มทรัพยากรพนักงานหญิงของ Spotify และเป็นกลุ่มที่นำโดยพนักงาน ซึ่งส่งเสริมการรวมกลุ่มและสร้างชุมชน ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เมแกน มาร์เคิลพูดในงานเกี่ยวกับประเด็นสตรีนิยม โดยสวมเสื้อที่มีข้อความว่า ผู้หญิง ชีวิต และเสรีภาพ และเขียนเป็นภาษาฟาร์ซี ในระหว่างการพูดคุยของเธอ คุณแม่ลูกสอง ชื่นชมความกล้าหาญของผู้ประท้วงในอิหร่าน ที่ออกมาประท้วงตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน ภายหลังการเสียชีวิตของมาซา อามินี วัย ยี่สิบสอง ปี มาซาเสียชีวิตในการควบคุมตัวของตำรวจเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน หลังจากที่เธอถูกจับกุมในข้อหาสวมฮิญาบอย่างไม่ถูกต้อง ผู้เห็นเหตุการณ์กล่าวว่าเธอถูกตำรวจทุบตีขณะถูกคุมตัวส่งผลให้เธอเสียชีวิต ในการตอบโต้การเสียชีวิตของเธอ พบว่าผู้ประท้วงส่วนใหญ่เป็นสตรีและเผาฮิญาบเพื่อตอบโต้เหตุการณ์ที่ทำให้มาซาถูกจับ รัฐบาลอิหร่านได้ปราบปรามผู้ประท้วง รวมทั้งอินเทอร์เน็ตดับทั่วภูมิภาค และใช้แก๊สน้ำตา ผู้เปิดฉากประท้วงและสิทธิมนุษยชนอิหร่าน รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สองร้อยสิบห้า คน นับตั้งแต่การประท้วงเริ่มต้นขึ้น เมแกน ดัชเชสที่ไม่เคยนิ่งเงียบ เมื่อพูดถึงปัญหาที่กระทบกระเทือนผู้หญิง เมแกนกล่าวว่าพวกเขาอาจกำหนดเป้าหมายไปที่ผู้หญิง แต่ผลที่ตามมาส่งผลกระทบต่อพวกเราทุกคน สามีของฉันและฉันพูดถึงเรื่องนี้บ่อยมากในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา เขาเป็นสตรีนิยมด้วย เมแกนกล่าวต่อว่าและปฏิกิริยาของเขาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็แย่มาก เหมือนกันกับฉัน ฉันรู้ว่าสำหรับผู้หญิงจำนวนมากในตอนนี้ มีความสิ้นหวัง แต่อีกครั้งเราต้องรวมตัวกันและไม่หมกมุ่น เราต้องทำงาน